สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อารดา ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวง ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพหลักภาพใหญ่ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณในช่วงนี้ คุณได้ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ ในช่วงของเวลานี้คุณจะมีความมั่นคง มีความก้าวหน้า คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นค่ะ คุณจะสนใจธรรมะสวดมนต์ ถือศีลปฏิบัติธรรม ช่วงนี้จะอยู่กับเรื่องของงานบุญงานศาสนา จะใจร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะ คุณจะคิดเรื่องเก่าๆเดิมๆ อดคิดเรื่องเก่าๆเดิมๆไม่ได้ ยังยึดติดนะคะ ในสิ่งต่างๆที่เป็นอดีต จะสนใจที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาดูแลบ้าน อาหารการกิน ช่วงนี้คุณจะมีภาระลูกหลานบริวาร คนอายุน้อย สัตว์เลี้ยงจะเข้ามาพึ่งใบบุญให้คุณได้ดูแล ระวังความใจร้อน หงุดหงิดง่าย จะทะเลาะกับผู้อื่นได้ง่ายในช่วงของเวลานี้ค่ะ คุณจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ และในช่วงของเดือนนี้จะได้พบกับพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าค่ะ เป็นบุญวาสนา เป็นบุญบารมีที่ได้พบครูบาอาจารย์ จะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ณ สถานที่ที่คุณเคารพบูชา ขอพรนะคะ การงานท่านใดมองหางานรอสมัครงานอยู่ อาจยังไม่ได้ดังใจหรือได้งานไม่ตรงกับความสามารถค่ะ งานที่เด่นช่วงนี้ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของแม่บ้าน พ่อบ้าน งานทำอาหาร ขายอาหาร งานที่เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์รักษาทางการแพทย์นะคะ งานพืชผลทางการเกษตรค่ะ ต้นไม้ ดอกไม้ ผลไม้ และงานที่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาค่ะ วัตถุมงคลนะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอช อาร์ สรรหา ฝ่ายบุคคลค่ะ จะเด่นมากค่ะ การงานสำหรับท่านที่ทำประจำอยู่แล้ว ช่วงนี้ให้ระวังการทะเลาะกับผู้ร่วมงานระดับหัวหน้าหรือผู้ที่อยู่มานานแล้วนะคะ จะมีการโต้เถียงไม่ยอมกันอาจเกิดปัญหาได้ ให้ระวังทำงานให้รอบคอบ มีเกณฑ์ที่จะเกิดการผิดพลาด เพราะมาจากความใจร้อน ตัวตาให้ดีค่ะ จะได้ไม่เกิดปัญหานะ การเงินในช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัว และตัวคุณเองค่ะ จะหมดไปกับเรื่องของอาหารการกิน และจะหมดไปกับเรื่องของการแต่งบ้านที่อยู่อาศัย การสร้างบ้านนะคะ ซื้อของที่อยากได้มานานในช่วงของเวลานี้ และจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของงานบุญ งานศาสนา การแสวงบุญค่ะ ครัว พ่อแม่ พี่น้อง บุตรหลาน บริวารในช่วงนี้ จะเป็นภาระให้คุณต้องดูแลนะคะ แต่คุณทำได้ทำไหว คอยเป็นผู้นำและแก้ปัญหาให้ทุกอย่าง ทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถึงแม้ในบางครั้งจะรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรง รู้สึกท้อเรื่องของการเป็นผู้นำ แต่คุณจะทำทุกสิ่งอย่างให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักอีกครั้งค่ะ จะมีความสุข แต่คุณอาจจะมีในเรื่องของความหวาดระแวง กลัวที่จะมีในเรื่องของความผิดหวังในเรื่องของความรักค่ะ ขอให้เริ่มต้นใหม่นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้คุณและคู่อาจไม่ถูกใจ อาจจะขัดใจกันนะคะ คุณอาจน้อยเนื้อต่ำใจค่ะ คุณอาจน้อยใจคู่ ไม่ค่อยมีเวลาให้ความรักในช่วงนี้นะคะ จะช่วยกันสร้างอนาคต มีเกณฑ์จะซื้อบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ร่วมกันค่ะ คุณและคู่หากแม้อยากได้รถ ก็จะได้ยวดยานพาหนะสมปรารถนาค่ะ สุขภาพในช่วงเวลานี้จะปวดคอบ่าไหล่ เหนื่อยง่ายนะคะ มีภาวะปัญหาในเรื่องหัวใจ ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ภูมิแพ้อากาศ ผดผื่นคันค่ะ ระวังโดนอะไรทิ่มแทงบาดเลือดออก ในช่วงนี้นะคะ น้ำหนักตัวจะลงหลายกิโลค่ะ หากท่านใดอยู่ในเรื่องของการลดน้ำหนักคุณจะสมหวังถูกใจนะคะ และในช่วงนี้อาจมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความดัน ไขมันเข้ามานะคะ ขอให้ระวังให้ดีในเรื่องของการควบคุมอาหารการกินค่ะ ทำบุญเสริมดวงในช่วงของเวลานี้ ให้ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคอวัยวะ บริจาคเลือดนะคะ บริจาคปัจจัยผู้ยากไร้นะ เด็กด้อยโอกาส ทำบุญไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรณสถานที่ ศาลพ่อหลักเมือง และ ไปสักการะพระมหากษัตริย์ที่คุณเคารพบูชา ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมบนเนกขัมมะค่ะ ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของ การให้ชีวิตไถ่ชีวิตนะคะ สัตว์ใหญ่ สัตว์หน้าเขียง ปล่อยปลาปล่อยหอยขมนะคะ และทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย จำนวนเท่าใดก็ได้ที่คุณทำได้ทำไหวค่ะ ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องการออกโรงทานอาหาร ถวายน้ำ น้ำปานะแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้ปฏิบัติธรรม จะเป็นอานิสงส์ให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขลื่นไหลนะคะ เลือกทำบุญที่ถูกจริตถูกใจ ทำได้ทำไหว ไม่เบียดเบียนทรัพย์ ไม่เบียดเบียนตัวเองค่ะ อานิสงส์แห่งบุญจะทำให้คุณผ่านได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ